สวัสดีปีชวดค่ะ แสงไม่ค่อยสว่างนะคะ ตรงโต๊ะนี้ไฟเสีย มันเสียแบบไหนไม่รู้ค่ะ ดวงอื่นๆก็เปลี่ยนหมด เชื่อไหมไฟดับทั้งบ้านเลยค่ะ แปลกมากเลยค่ะ ตั้งแต่หลังจากวันที่ 8 ปีที่แล้วมันเริ่มดับทีละดวงดวงดวงเป็น10ดวงเลยค่ะ <laughs> ค่ะ สวดมนต์ให้นะคะ สวดมนต์ให้ค่ะ สวดมนต์ให้ทั้ง 12 ปีเกิดค่ะ ปีชวดเดือนนี้เจอหมายเลข2นะคะ หมายเลข2เป็นหมายเลขป่วยไข้ค่ะ ขอให้ปีชวดทุกท่านใส่เสื้อผ้าสีขาวเยอะๆนะ เดือนนี้ เสื้อผ้าสีขาวจะไปบั่นทอนหมายเลขที่ท่านจะป่วยไข้ได้นะ เหมือนมีวิญญาณตามค่ะ ก็ดีได้ร้ายได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะ แล้วก็กรวดน้ำให้เทวดา ให้อะไรที่เรากล่าวทั้งหมดนั่นแหละค่ะนะคะกรวดน้ำส่งให้ไป มีวิญญาณตาม 45 วันค่ะนะคะระวังเรื่องสุขภาพมากๆ ท่านที่สูงอายุ ระวังเรื่อง ดื่มทานนะคะ ทานระวังสำลักค่อยๆนะคะ ดื่มระวังสำลัก เช่นการเดินระวังล้มนะ มันจะเป็นของมันเองค่ะ ถึงวันที่ 10 วันที่ 15 เดือนหน้าเลยนะ บางท่านก็สุขภาพแข็งแรงมากเนอะ กรรมคนเรานี่มันไม่เหมือนกันนะ มันบั่นทอนกันคนละแบบนะ เวลาเลขร้ายมาเนี่ย ออนสังเกต แต่ถ้าคนชื่อพลังดี ออนสังเกต ผ่านค่ะ ไม่แย่มากเลยสักคนหนึ่งก็ออนให้เรื่องชื่อ 25% ค่ะ ก็เดือนนี้ก็จะมีตัวป่วยใจป่วยกระเป๋าป่วยเดี๋ยวจะติดตามบอกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหมายเลขนี้เป็นเลขไม่แรงมากค่ะนะ ก็ระบุยี่ห้อก็คือนี่แหละค่ะ ก็มีเรื่องป่วยค่ะนะ ท่านที่ไม่จำกัดอายุนะไม่ใช่ว่าอายุน้อยป่วยไม่ได้นะคะ อายุน้อยป่วยได้ค่ะนะคะก็ระวังนะคะระวังสุขภาพค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะระวังแค่นี้ค่ะ ค่ะฮวงจุ้ยบ้านช่วยได้ค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะคะ ลืมบอกไปค่ะ นอนทิศใต้นะคะ ทิศใต้ตรงๆค่ะ ถ้าท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตก นอนตะวันตกตรงๆค่ะ เดือนนี้ค่ะ เดือนนี้ตะวันตกดีมาก ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ